คู่มวยที่แฟนมวย ตั้งตารอคอยครับ สาวสวยดาวมหาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ครับคู่ต่อไปนะครับน้องปุยฝ้าย ช.เหล็กสยามกับเพชรงามตาเพชรต้นผึ้งนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับเฮียน้อยชาตรีเชื้อมโนชาญรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ขอบคุณคุณกบด้วยนะครับ
เอาละครับ
ก็
ก็คู่ต่อไปเป็นคู่มวยที่แฟนมวยรอคอยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ สาวสวยนะครับ น้องปุยฝ้าย ช.เหล็กสยาม เจอกับสาวสวยจากแม่ริมครับเพชรงามตาเพชรต้นผึ้งนะครับ
แล้วก็ขอบคุณหัวหน้าผู้สื่อข่าวมวยสยามภาคเหนือและวันนี้คุณหนุนนพชัยก็มาเป็นตัวแทนของหนังสือมวยหนังสือกีฬาหนังสือมวยแชมป์ภาคเหนือด้วยและมาเป็นผู้บรรยายด้วยนะครับ นี่แหละครับดาวมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่
เอาละครับมาแล้วครับ
นอกจากเธอจะเป็นเทพี และก็เป็นพริตตี้เป็น เอ็ม ซี เป็นนักศึกษาที่ดีเป็นลูกที่กตัญญูต่อพ่อต่อแม่
น้องปุยฝ้าย
เธอ
ช.เหล็กสยามนะครับ
ก็ยังเป็นขวัญใจคือดาวมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่ครับ
น้ำเงิน หน้าตาสวยจริงๆครับ มุมแดงครับสาวสวย จากอำเภอแม่ริม เพชรงามตาเพชรต้นผึ้ง
สวยทั้งคู่ครับ
อ้าว สวยทั้งคู่ครับโอ้โหดูครับ เนี่ยครับ คู่มวยที่แฟนมวยรอคอย
นี่ นี่เขาเรียกว่าสวยเลือกได้ครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ขอกราบเรียนเชิญท่านพันโทปิยชาติ พรหมนาทมครับ ขึ้นมอบ และคล้องพวงมาลัยเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักมวยคู่ต่อไปนี้
ครับเดินเชิญเลยครับท่านเสตูเชียงใหม่ครับพี่น้องครับ
ท่านเสตูด้วยนะครับท่านเสตูครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับนี่คือเสตูเชียงใหม่ครับ
นี่แหละครับคือเสตูครับ
พัน ปิยชาติพรหมนาทมครับ ท่านเป็นโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันนะครับ
โปรโมเตอร์แข้งทองสมองเทวดานะครับ
เอาแล้วครับมวยคู่นี้ถ่ายรูปก่อนครับ นี่คือแม่สีสันของสนามมวยเดชานุเคราะห์เชียงใหม่ยุคโฉมใหม่ครับพี่น้อง ท่านเสตูเชียงใหม่ครับ
ตอนนี้คุณหนุน ตอนนี้คุณหนุนนพชัยครับ
ครับ
ซูอควาเรียมเชียงใหม่
ครับ
นะครับจะมอบรางวัลพิเศษ ห้าพัน บาทให้สำหรับผู้ชนะ
โอ้โหซูอควาเรียมเชียงใหม่ มอบให้ ห้าพัน บาทนะครับ
ชนะคะแนน ห้าพัน
ครับ
ถ้าน็อก หนึ่งหมื่น ครับ
โอ้โห ซูอควาเรียมเชียงใหม่ครับมอบรางวัลพิเศษให้นะครับชนะคะแนน ห้าพัน ชนะน็อก หนึ่งหมื่น โอ้โห น่าสนใจมาก
สวยกว่าในสื่อนำเสนอเยอะเลยนะมวยคู่นี้ แดงก็สวย น้ำเงินก็สวย
Ladies and gentlemen, this lady fight is the fight that all of Muay Thai's fan club wait for to see more.
อ่ะ
The two boxers come with their high confidence and a lot of talent in Muay Thai skill, and also the are university stars degree. The red corner เพชรงามตาเพชรต้นผึ้ง versus the blue corner ปุยฝ้าย ช.เหล็กสยาม คู่นี้ต่อยกันสามยกนะครับ คู่นี้ชกกันแค่สามยกนะครับ รับทราบตามนี้นะครับ
เคยเห็นเธอไปเป็นพริตตี้สินค้าตามห้างสรรพสินค้า เปิดตัวยนตกรรมรถยนต์บ้างเป็น เอ็ม ซี บ้าง เป็นพิธีกร ถือป้ายตามงานพิธีการต่างๆ บางทีก็ไปรำไทย วันนี้มาในรูปแบบศิลปะมวยไทยครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าน้องปุยฝ้ายเคยไปซุ่มซ้อมอยู่เวลาไหน นี่คือลีลาการไหว้ครูครับ
ช่างภาพครับ เชิญช่างภาพทุกท่าน ลงจากเวทีครับมาถ่ายด้านล่างนะครับ ช่างภาพทุกท่านลงจากเวที อย่าบังแฟนมวยครับอ่ะกรุณาลงจากเวทีถ่ายด้านล่างยกเว้น วี ที วี ช่องเดียว
อ่ะก็ สำหรับพี่เลี้ยงของน้องปุยฝ้ายเชิญมานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับเชิญเลยครับ มานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์แล้วก็มุมน้ำเงินเชิญ
ผู้ที่
คุณวรพจน์เพชรคุ้มนะครับ ท่านเสตูบอกว่า มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องปุยฝ้ายครับมานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์ แล้วก็วรพจน์มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเพชรงามตาครับเชิญเลยครับ
ดูดูสาวน้อยปุยฝ้ายกำลังปะแป้งครับนี่คือ ศิลปะการไหว้ครู
ก็จะให้ผมไปต่อยด้วยผมไม่เอาแล้วครับ ก็แค่ไหว้ครูในหัวใจจะวายแล้ว
น้ำเงินนี่ถือว่าไม่ใช่ว่าไม่สะสวยนะฮะ สวยระดับประกวดเทพีสบายสบายเลยสำหรับเพชรงามตาเพชรต้นพึ่ง สิ่งสำคัญครับมวยคู่นี้ เป็นหญิงแท้ครับเพราะว่า ไม่สนเพศเดียวกันครับ มีแฟน แค่แฟนนะฮะแค่คนมาจีบผู้ชายล้วนๆครับ ชอบผู้ชายเหมือนกันทั้งคู่ครับไม่ได้ชอบหญิงนะฮะแต่เป็นนักมวยหญิง
ก็ผู้ชนะคะแนนนะครับ ห้าพัน
น็อก
จาก สัวขอเรื่องเชียงใหม่น็อกหนึ่งหมื่น
ซูอควาเรียมเชียงใหม่
ต่อยแค่สามยกนะครับ
ต่อยสามยกครับ
ครับ แม่วันนี้ต้องขอบคุณนะครับหลังคาเหล็กสยามสาขาเชียงใหม่นะครับ
ต่อยสองพักสอง
ครับ
ต่อยสองนาทีพักสองนาที
นี่
คือวันนี้
ก็ ก็สำหรับหลังคาเหล็กสยามนี่ก็เป็นสปอนเซอร์นะครับให้กับน้องปุยฝ้ายนะครับ
ขออภัยแฟนมวยที่นั่งชม ทางหน้าจอทีวีทั่วโลกนะครับ สลับมุมนิดหน่อยครับเพราะว่าตามโปรแกรมแล้วนั้นน้องปุยฝ้ายจะต้องอยู่มุมแดงแต่ว่า
ครับ
วันนี้สับมุมครับ มุมแดงนั้นคือเพชรงามตาเพชรต้นผึ้ง
ก็สำหรับแฟนมวยที่กำลังชมการถ่ายทอดสดอยู่นะครับก็เรียนให้ทราบว่าสับมุมกันนิดหน่อยครับมุมแดงนี่เป็นเพชรงามตาเพชรต้นผึ้งนะครับ น้ำเงินเป็นน้องปุยฝ้ายชอเหล็กสยามนะครับ
ก็ปล่อยให้งง
เชิญคุณโอครับ
นะครับอ่าปล่อยให้แฟนๆงง นะครับ
และคู่ต่อไปรถถังกับแรมบอง รองคู่เอก อยู่ในความพร้อมนะครับและปิดท้ายรายการคู่เอกสายลับพงศิริ
ก็แค่ไล่ลำมวยก็ สยบหัวใจ แฟนๆมวยไปหลายท่านนะครับตอนนี้
ขอบคุณสื่อทุกๆสื่อเลยนะครับ
ต้อง ครับวันนี้ทีมงานผู้สื่อข่าวทุกแขนงครับ มาทำข่าวที่นี่กันหมดเลยครับ เอาละครับต่อยกันแค่สามยกนะครับ ต่อยสามยก
คู่นี้ขอให้ชมและดูกันเป็นศิลปะนะฮะ ก็ ชกสามยก ต่อยสองพักสอง
โอ้
กรรมการผู้ตัดสินกรรมการผู้ห้ามมวยคู่นี้ใช้กรรมการเกียรติศักดิ์สามิน
ก็เจ้าของเจ้าของเหล็กสยามสาขาเชียงใหม่สีแยกหนองประทีปนะครับถอดมงคลให้กับน้องปุยฝ้ายชอเหล็กสยามนะครับนี่คือเจ้าของ เหล็กสยามสาขาเชียงใหม่ครับวันนี้มาให้กำลังใจติดขอบเวทีเลยครับ เอาละครับตามดูต่อยสามยกนะครับ วันนี้มีการถ่ายทอดสด ไปทั่วประเทศนะครับทาง วี ที วี เชียงใหม่
กรรมการให้คะแนนสามท่าน ชัยณรงค์ชัยสารองค์อาจแก้วจา และก็พิเชษกามะแพรครับ
เอาละครับก็เป็นคู่มวยที่อยู่ในความสนใจของแฟนมวยครับมวยคู่นี้ โอ้โหลูกถีบครับเพชรงามตา
เชื่อได้เลยว่ากองเชียร์ตรึมกองเชียร์เยอะแน่นอนทั้งสองมุมครับ
เพชรงามตาก็ทนไม่ได้ปุยฝ้ายอ่ะ
เอาละครับประกบตีในครับ โอ้โห
ปุยฝ้ายไม่ใช่สวยเฉยๆนะครับ ฟิตซ้อมมารู้สึกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบยก
ยกหนึ่งนะครับต่อยกันแค่สามยกนะครับมวยคู่นี้
ช่างภาพครับช่างภาพ ที่อยู่ด้านข้างเวทีอยู่ที่อยู่บนเวทีครับ นี่คนด้านหลังนี่เขาไม่เห็นนะ
เอาละครับ พยายามจะเอาคืนแล้วครับน้องปุยฝ้าย โอ้โหเข่าซ้ายครับ เพชรงามตา
เว้ยที่เขาบอกว่ามีล็อกมีเหลี่ยม
น้องปุยฝ้ายฉายาเขาสวยมรณะนะครับ
แม่ ตอนนักมวยล้มนี่ผู้บรรยายอยากจะเป็นพื้นเวทีจังเลยครับ ดูนั้นเพชรงามตาน้ำมวยมุมแดง ก็น่าจะเป็นมวยกว่าหน่อยๆ ส่วนน้องปุยฝ้ายนั้น เธอซ้อมนะแต่ว่า สถิติการชกนั้นเธอยังไม่เคยชก
ปุยฝ้ายบอกเพชรงามตาเบาๆหน่อยปุยฝ้ายก็บอก อ่า เอาแยกหน่อยแยกหน่อยหมดยกหมดยก
หมดยกครับหมดยกหมดยก
<laughs>
เล่นเอาคนสวยของผู้บรรยายนั้น หายใจแบบโอ้โห
ผู้บรรยายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วหัวใจอยู่ที่ตาตุ่ม
กรรมการเนี่ยอย่าลืมให้คะแนนนะครับ
อ่า
อ่ะพี่เลี้ยงน้องปุยฝ้ายครับมานาศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์ พี่เลี้ยงเพชรงามตาวรพจน์เพชรคุ้มนะครับ
นอนเลยครับเสียบิ๊กครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านประกิตเสาแก้ว นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าไผ่สันทรายเชียงใหม่ คุณกิติพันธ์ เพราะว่าปุยฝ้ายนั้นน้องเขาไปซ้อมอยู่ค่ายปกิจพันนาของท่านนายกประกิตเสาแก้ว วันนี้เป็นทั้ง รอง กรรมการผู้จัดการของ อุปกรณ์การชกเวทีวันนี้ด้วยสำหรับ เสียบิ๊กนะครับ หมุนน้ำเงิน ตอนนี้ทางฝั่งของแดงนี่ก็คึกคักกันเลย
อ่ะต่อไปยกที่สองครับ
มีทั้งนักมวยหญิงนักมวยชาย เพชรต้นพึ่งนี่ผลิตนักมวยหญิงเยอะครับ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ของเรา
เพชรงามตานี่เขาก็น่ารักนะเพชรงามตาอย่าทำปุยฝ้ายให้มันหนักหน่วงขอร้องละผมขอร้อง
ก็ เพชรงามตาเบาแข้งเบาขาหน่อยก็ได้ ไม่มีใครว่าหรอก
แต่เพชรงามตาเขาไม่ยอมเขาบอกนะ
ก็ น้องจะถีบบ้างก็ได้ครับไม่เป็นไร
เพชรงามตา
เป็นสีสันเลยนะครับ แพ้ชนะนั้นเป็นเกมกีฬา แต่ว่า สิ่งที่น่าทึ่งและก็น่ายกย่องคือ เพชรแม่ครับเพชรแม่
ปุยฝ้ายเขาสู้ยิบตานะ
ที่สะสวยขนาดนี้แล้วต่อย
ปุยฝ้ายเขาสู้ยิบตา
กล้าสู้เป็นศิลปะของลูกผู้ชาย
สำหรับนกผู้ชนะหมื่นหนึ่ง แต่ถ้าคะแนนชนะก็ได้ทุนการศึกษา ห้าพัน บาทจากบริษัทเชียงใหม่ซูอควาเรียม วันนี้ วันนี้นี่เหรียญเงินโอลิมปิกวรวัฒน์เพชรคุ้มนี่บอกว่า หาที่นั่งไม่ได้ มานั่งกับผู้บรรยายเนี่ยฮะ ถ้ามานั่งอยู่กับผู้บรรยายนี่เห็นชัดเจน
โอ้ปุยฝ้ายเขาสู้ยิบตามานะเนี่ย
โอ้โห ดูครับ
แค่เห็นเขาเตะขวาวืดนี่กับผมก็พอใจแล้ว
ร่างกายถ้าดูรูปร่างนี่ยาวกว่าครับปุยฝ้าย เพชรงามตาก็ถีบไม่เจอ
นัก นักชกเหรียญเงินโอลิมปิกวรพจน์เพชรคุ้ม นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วครับต้องมาอยู่ขอบสนามเลยครับ
หมดยกที่สอง End of round two.
ตอนนี้พี่เลี้ยงทางปุยฝ้ายบอกปุยฝ้าย พยายามยิ้มหน่อย
แม่ บริษัทเหล็กสยามนี่ น่าอิจฉานะครับ ช่างสรรหาจริงๆ
โอ้โหนักมวยแต่นักมวยแต่ละคนในสังกัดเนี่ย
พนักงานพนักงานแต่ละคนนั้น
ผู้ภาคต้องยอมนะ
ผมอยากจะไปเป็นเหล็กจังเลยครับ
<laughs> ไม่เดี๋ยวเพชรงามตาเขาจะน้อยใจเขาก็ไม่จะธรรมดา
เหล็กดีเขาบอกว่าเหล็กของเขาแข็งอยู่แล้วครับ
ครับ
เอาอีกหนึ่งยก ยกสุดท้ายนะครับ ต้องดูว่าถ้าน็อกได้น็อกเลยครับหนึ่งหมื่นบาท ทางบริษัทเชียงใหม่ซูอควาเรียม มอบทุนการศึกษาให้หนึ่งหมื่นสำหรับผู้ชนะน็อก แล้วชนะคะแนน ห้าพันบาทอีกหนึ่งยกนะครับ มวยคู่นี้ต่อยกันแค่สามยก
ความสวยในเพชรงามตาในเขาระดับจังหวัดนะฮะแต่ว่าปุยฝ้ายนี่เขาระดับภาคนะฮะ
มวยคนนี้มวยคนนี้มีตัดสินนะครับ
นิดนิด
เพราะว่าสปอนเซอร์ที่เขาให้แน่นอน
ก็แฟนๆที่เล่นกันได้เสียก็ยุติไว้ก่อนนะครับ
ผู้ผู้ชนะได้ห้าพัน ถ้าชนะคะแนนนะครับชนะน็อกได้หนึ่งหมื่นโซอควาเรียมให้ครับ
ปุยฝ้ายยกเข่าแต่ในทีนี้ผมหัวใจจะวาย โอ้กรรมการแยกหน่อยดูเดือดมากครับ โอ้ฝ่ายน้ำเงินตบมือใหญ่แล้วครับปุยฝ้ายยกตีเข่า
เพชร เพชรงามตาจะทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้ปุยฝ้ายเสียโฉมนะครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เพชรงามตา
เพชรงามตาน้องเขาชกมามากกว่าครับ แต่ปุยฝ้ายในครั้งแรกครับที่ขึ้นเวทีครับ
ปุยฝ้ายแค่ยิ้มไม่เพชรงามตาก็ไม่อยากเข้าแล้วนะครับ
ปกติปกตินี่เขาเดินแคทวอล์ก แต่วันนี้นี่ของจริง นี่ต่อยแล้ว เมทีมวยนะน้อง โอ้เชียร์สนุก
เพชรงามตากัดฟันบอกอย่าทำฉันนะ
ตีเล่งกงรัวแล้วตอนนี้
โค้งสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหของสุดท้ายเลยครับตอนนี้ เอาทิพย์ อืม
แม่เพชรงามตาก็หมดเหมือนกันครับ เอาไม่ลงครับจะสงสารความสวยหรือเปล่า
ไม่ได้สงสารครับเจ็บแล้ว
เชื่อได้เลยว่า เชื่อได้เลยว่าแฟนมวยอยากจะดูสักสิบยกนะ
โอ้
ไม่ไหวครับ
มวยคู่นี้เนี่ยไปทั่วโลกนะครับถ่ายทอดทั่วโลก
แต่ไม่ไหวครับ โน แต่สิบยกนี้ไม่ได้ครับขนาดห้ายกนี่เขายังไม่ให้เลยเอาแค่สาม
อยากดูเพชรงามตาเตะอีกสักดอกครับ
นี่ถือว่า
น่าชื่นชม นักมวยเพศแม่
ปุยฝ้าย
ของเราคู่นี้จริงๆเลย เดี๋ยวถ้าการแข่งขันจบ
นี่ โอ้
ผมขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ
นี่ว่าสีสันเลยครับวงการมวยเมืองเหนือเรา หมดยกหมดยกหมดยก
โดนด้วยนะครับ
หมดยก กรรมการหมดยก เอ้า
อ่าปุยฝ้ายอย่ามองแพ้
หมดยกหมดยก
เออ
ไม่รู้ตัว
กองเชียร์นี่เชียร์เอา
ตาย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 
ระฆังจะแตก ระฆังดังนานแล้ว
น่าชื่นชมครับ เป็นสุภาพสตรีเพศแม่
โอ้โห
ขึ้นชกครั้งแรกยืนครบยกด้วยครับ
โอ้
สุดท้ายสุดท้ายไปมุม
แดง
แดงครับ ขอเรียนเชิญ
The winner is
The winner is Red Corner เพชรงามตาเพชรต้นผึ้ง
โอ้ ถึงว่า จะ
winning by point
ถึงว่าจะพ่ายแพ้แต่ก็ยังยิ้มสู้นะ
อ่ะ ขอเชิญครับ
ขอเชิญตัวแทนของซูอควาเรียมเชียงใหม่
บริษัทเชียงใหม่ซูอควาเรียมมอบให้ห้าพันบาท
ห้าพันบาทให้เนี่ยเพชรงามตาเพชรต้นพึ่ง
ห้าพันบาทครับ
แม่ได้มากกว่าค่าตัวอีก
อ่า
ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ก็ชนะใจ
ครับไม่แน่นะฮะ
คนชม
เชียงใหม่ซูอควาเรียมอาจจะมอบให้ผู้
ก็
ผู้แพ้อีกสักพันก็ได้ครับไม่แน่
ใครจะอัดฉีดมุมน้ำเงินก็เอานะครับ
เออ
คู่นี้ถ้าใครสนใจจะเป็นนักร้องในสังกัดของผมที่เพื่อไทยยินดีนะครับ
อ่ามีรางวัลพิเศษนะทั้งผู้แพ้ผู้ชนะ อ่าขึ้นเลยครับ
อ่าขอเชิญเลยฮะมอบให้
เชิญเลยครับ
ห้าพัน บาท
ช่างภาพหลีกทางหน่อยครับ
เรียนเชิญบริษัทเชียงใหม่ซูอควาเรียม
ชกกันเอาจริงเอาเป็นเอาตายพอเกมจบเป็นเพื่อนขัดเป็นมิตรกัน
อ่าน้ำมวยอย่าพึ่งลงน้ำมวยอย่าพึ่งลง อ่ามอบให้ทางด้านเพชรงามตาเพชรต้นพึ่ง
ขอเสียงตบมือให้เพชรงามตาหน่อยครับ
ห้าพันบาทครับ มีรางวัลพิเศษอีกหรือเปล่า <laughs> อ้าวเดี๋ยวพึ่งลงปุยฝ้ายปุยฝ้ายขึ้นก่อน
ปุยฝ้ายปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายครับขึ้นก่อนครับ
ปุยฝ้ายรับรางวัลพิเศษปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายวันนี้วรพจน์เพชรคุ้มเขาบอกว่า มาเชียงใหม่
ประทับใจในการเขาเรียกว่าน้ำใจนักกี
ไม่เสียใจประทับใจครับ
โอ้โ
ฬา
วรพจน์เพชรคุ้มให้อีกคนละหนึ่งพันบาทเสียงปรบมือ
ห โอ้โหฮีโร่ เหรียญเงินโอลิมปิกนะ
เอเทนสองพันสี่ครับ
โอ้โห มอบให้คนละ หนึ่งพันบาท
นี่ครับ
เชิญเลยครับวรพจน์เพชรคุ้มครับ
มอบให้คน
วรเพชรทนไม่ไหว
ฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิก
หนึ่งพัน นี่ครับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
วรเพชรบอกไอ้ค่าเครื่องก็มาจ่ายแล้วเดี๋ยวนั่งรถเมล์กลับนะ
ถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพก่อนนี่ต้องอยู่กลางครับ
กอดได้กอดได้วรพจน์กอดได้ครับกอดได้โอบได้ครับ
คืนนี้ยังอยู่อีกคืนหนึ่งวรพจน์พรุ่งนี้กลับแล้วครับ
กอดได้แค่บนเวทีครับ ข้างล่างห้ามครับ
ทาง นี่ รางวัลปลอบใจอีกคนละ หนึ่งพัน บาท ขอขอบคุณนะครับเชียงใหม่ซูอควาเรียมแล้วก็วรพจน์เพชรคุ้มฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิกเอเธนเกมสองพันสี่ วันนี้มอบรางวัลพิเศษ อ้าว สื่อทุกแขนง ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ครับก็